ก็คึกคักเพิ่มความร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยก็เริ่มทยอยเปิดนโยบายเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเปิดตัวผู้สมัครคนสำคัญสำคัญเมื่อวานนี้นะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับเขาก็จัดอีเวนต์สำคัญก็คือการเปิดตัวทีมงานนะและที่สำคัญเนี่ยอย่างที่เราเห็นไปแล้วเนี่ยแหละครับเป็นการเปิดตัวทีมงานที่ถือว่าเป็น Dream Team ที่ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ตอนเป็นรัฐบาลสี่เดือนซึ่งตอนนี้กำลังรักษาการอยู่แล้วโชว์ภาพไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งของพรรคภูมิใจไทย แล้วก็มีคุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับซึ่งณวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีมือเศรษฐกิจที่ทำงานร่วมกันในรัฐบาลรักษาการปัจจุบันนี้ ก็มาโชว์ตัว มาใส่เสื้อกั๊กสีน้ำเงินร่วมกันเพื่อเป็นประจักษ์พยานว่าถ้านายกรัฐมนตรีคนต่อไปชื่ออนุทินชาญวีรกูลแกนนำพรรครัฐบาลคือภูมิใจไทยเนี่ย ทั้งคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนปัจจุบันก็จะมาร่วมเป็นทีมงานทำงานต่อเหมือนเดิมสารงานต่อในรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะครับเช่นเดียวกับคุณสุปจีสุธรรมพันธ์นะครับก็จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีมาดูแลงานด้านเศรษฐกิจอีกมิติหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน และมันก็มี บางช่วงบางตอนนะครับเป็นฉากเป็นภาพที่คนได้ดูเนี่ยนะครับ ประทับใจมากนะ ภาพฉากการสวมกอด ของนายกอนุทินนะขอกอดหน่อยนะคือนะคนที่ทำงานด้วยกันมาเนี่ยนะครับนี่ภาพนี้นะครับคุณอนุทินบอกว่าขอกอดหน่อยเถอะนะเออเหนื่อยกันมามากแล้ว นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ นายอนุทินเนี่ยนะครับก็ พูดก่อนนะครับพอพูดเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้แต่ละคนเนี่ยที่เป็น ทีมงานคนสำคัญเนี่ยได้พูดในมิติในเชิงของนโยบายว่าจะทำอะไรอย่างไงบ้างเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นคิวของคุณสุปจีสุธรรมพันธ์เนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็พูดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการตลาดจะทำอะไรยังไงล่ะข้าวจะทำยังไงพอพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับคุณอนุทินที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ คุณสุปจีก็เชิญนายอนุทินขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วนายอนุทินก็บอกว่าขอกอดหน่อยแล้วก็เข้าไปสวมกอดนางสุปจีเลยนะครับพร้อมกับระบุว่าเหนื่อยไหมครับนะครับก่อนจะบอกว่าที่ถามเนี่ยเพราะจากวันนี้ไปทุกคนจะเหนื่อยเป็นพันเท่า ซึ่งตนมั่นใจว่าทุกท่านต้องการเหนื่อย มีความสุขในการทำงานอย่างหนักถ้าจะเหนื่อยเพื่อชาติเพื่อประชาชนเราอยากเหนื่อยมากๆอยากเหนื่อยแสนสาหัสเพื่อให้ประชาชนหายเหนื่อยนะครับแล้วก็มันมีอีกช่วงหนึ่งนะครับที่คุณอนุทินเนี่ย พูดเอาไว้นะครับก็กลายเป็นประเด็นที่สื่อเนี่ยนะครับนำมาทำเป็น แบนเนอร์นะเป็นโค้ดคำพูดคุณอนุทินกันเยอะแยะเลยทีเดียวนั่นก็คือคุณอนุทินบอกว่ามีคำถามระหว่างการแถลงบนเวทีจากโซเชียลมีเดียว่านำคนเก่งมาหมดเลย นำคนเก่งมาหมดเลยก็คือเอาคุณเสียศักดิ์มาเอา คุณเอกนิติมาคุณสุปจีมาเนี่ยนำคนเก่งมาหมดเลยเนี่ยแล้วมึงจะมาเป็นนายกทำไมนะทำนองว่า ไม่ทำเองนะทำไมเอาคนนู้นคนนี้มาทำแล้วมึงจะมาเป็นนายกทำไม คำตอบของนายอนุทินก็คือ นายนายอนุทินบอกว่า คำตอบของผมคือเป็นนายกเพื่อที่จะให้คนเก่งเหล่านี้ได้มาทำงานด้วยกัน เพราะเชื่อว่าไม่มีใครตื้อเก่งเท่า ซึ่งเราจะรวมพลังกันกับพรรคพวกทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายข้าราชการประจำภาคเอกชนสร้างบ้านแปลงเมืองไทยให้มีอนาคตที่สดใสมั่นคงมั่งมั่งคั่งและยั่งยืนนะฮะอันนี้ก็เป็น กิจกรรมของพรรคภูมิใจไทยซึ่งก็เปิดตัวมาได้ต้องบอกว่า สวยงามมากนะฮะอันนี้เป็นภาพที่หลายคนอยากเห็นครับว่า เอาแหละเราเนี่ยต้องเข้าใจบริบทการเมืองไทยจริงๆว่า การเมืองไทยเนี่ยมันมัน ยังต้องใช้ระยะเวลาอีกระยะหนึ่ง นะฮะ แต่การเปิดพื้นที่ให้กับคนที่มีฝีมือที่ไม่ใช่นักการเมืองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของงานเมื่อวานนี้ครับ
เมื่อสักครู่ ผมสไลด์ดูโซเชียล มีคำถามว่าเอาคนเก่งมาหมดเลย แล้ว มึง จะเป็นนายกทำไม คำตอบคือเป็นนายกเพื่อที่จะขอให้คนเก่งเหล่านี้และคนเก่งเหล่านี้ได้มาทำงานด้วยกัน เพราะเชื่อว่า ไม่มีใครตื้อเก่งเท่าผมครับ
อ่านะคำตอบคือว่า เป็นนายกเพื่อที่จะเอาคนเก่งเหล่านี้มาทำงานด้วยกัน เพราะ โมเดลแบบนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นได้ไม่บ่อยนัก มันจะมีขึ้นเฉพาะในสถานการณ์ที่พิเศษเท่านั้นเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่า กลไกโครงสร้างของระบบการเมืองไทยเนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงครับไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเนี่ยความจริงมันคือแบบนี้ พรรคการเมือง นะส่งสสสมัครได้สสมาเวลามาจัดครม.เนี่ย มันมีเรื่องโควต้งโควต้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ นะอย่าบอกว่าพรรคนั้นไม่มีพรรคนี้ไม่มี นะครับ แต่ว่า สิ่งสำคัญคือ ท่ามกลางระบบที่มันเป็นอยู่เนี่ยจะให้พื้นที่กับคนแบบเนี้ยกับคุณคุณสุปจีคุณศรีหศักดิ์หรือคุณเอกนิตินะหรือคนอื่นๆที่ที่นอกเหนือจากสามคนนี้ที่มีฝีมือแต่ว่าไม่ประสงค์ที่จะมาอยู่ในสนามการเมืองแบบเต็มตัวเพราะว่ามันก็ มันมีต้นทุนมีราคาที่ต้องจ่ายนะการโดนด่าการโดนใส่ร้ายการ ใส่สีตีไข่อะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ถนัดแบบนี้แต่เขาอยากจะทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มี เกิดขึ้นที่เราเห็นชัดเจนเลยในยุคที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ เป็นนายกรัฐมนตรีแปดปี เป็นแปดปีที่พลเอกเปรมเนี่ยเปิดพื้นที่นะพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้การสนับสนุนของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลหลายๆพรรค แต่ว่ามีพื้นที่ให้พลเอกเปรมเนี่ยเอาบุคคลภายนอกที่เราเรียกกันว่าเทคโนแครต นะก็คือผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆการค้าการลงทุนการต่างประเทศการอุตสาหกรรมเข้ามาทำงานภายใต้โควต้าของนายก แต่โอเคพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใหญ่ก็ได้รัฐมนตรีเยอะพรรคกลางก็ได้รัฐมนตรีรองลงมาพรรคเล็กก็ได้เก้าอี้สองเก้าอี้ อันนี้ก็เป็นไปตามระบบของการเมือง ที่เป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองแต่มีพื้นที่ให้กับคนทำงานเพื่อชาติที่ไม่ใช่โควต้าพรรคการเมือง อีกยุคหนึ่งเราได้เห็นในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันเราได้คนอย่างคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ มาเป็นรัฐมนตรีคลังมาเป็นรัฐมนตรีคมนาคมและเป็นรัฐมนตรีคมนาคมที่ไม่มีประวัติ หรือการร้องเรียนเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน เป็นรัฐมนตรีคลังที่ได้รางวัล ระดับนานาชาติ ถ้าไม่มีการให้โควต้า แบบนี้นะครับคุณอาคมไม่มีทางลงสนามการเมือง หรือลงสนามการเมืองก็ไม่แน่ใจว่า คนจะเลือกหรือเปล่า เพราะแกไม่ใช่คนดังชาวบ้านอาจจะไม่รู้จักแกแต่เป็นคนมีความรู้อยู่สภาพัฒน์มาพลเอกประยุทธ์ดึงมานั่งเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ทำงานได้ คุณอนุทินเมื่อวานนี้ก็อธิบายเรื่องนี้เหมือนกันว่า คือทั้งคุณเอกนิติคุณสุปจีที่ได้ไม่ได้มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เป็นเรื่องการรักษาระยะห่าง นะแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยคือการยืดหยุ่นของพรรคภูมิใจไทยตรงที่ว่า ถ้าเขาทั้งสองคนนี้มีความปรารถนาทำงานแต่ไม่ ไม่อยากที่จะแบบลงมาการเมืองเต็มตัวนะการเปิดตัวแบบนี้ก็พบกันครึ่งทาง หนึ่ง มีคำมั่นสัญญาทั้งสองฝ่ายว่าถ้าเป็นรัฐบาลสองท่านนี้จะมาร่วมงานด้วย ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็เป็นการปกป้องทั้งสองคนจากการโจมตีจากการสาดโคลนด้วยรูปแบบการเมืองแบบเก่าๆนะจะได้ไม่บอบช้ำมากจนเกินไปเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเราได้คุณศรีหศักดิ์เราได้คุณเอกนิติเราได้คุณศุภจีมาทำงานให้กับเรานะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะอันนี้เป็นการเมืองแบบโลกจริงที่มันก้าวหน้าไปอีกไม่ใช่เป็นการเมืองแบบอุดมคติว่าโอ้ยเราไม่เอาบ้านใหญ่คือถ้าไม่มีบ้านใหญ่นะ เราก็จะได้พรรคการเมืองที่ดีแต่ไม่มีเสียงเก้าอี้ในสภา วันนี้ต้องอยู่บนโลกความเป็นจริง นะครับ ไม่มีพรรคการเมืองไหนหรอกที่ไม่มีบ้านใหญ่ นะถามว่าพรรคส้มมีไหม มีนายกอบจอะไรจังหวัดอะไรที่เขาได้มาหนึ่งจังหวัดน่ะนั่นก็ลูกบ้านใหญ่ ใช่ไหม เพียงแต่ว่าไอ้บ้านใหญ่แต่ละบ้านเนี่ยรูปแบบมันแตกต่างกันไปนะ พรรคส้มนี่ใหญ่ใหญ่แค่ไหนใหญ่ถึงขนาดจะออกทีวีบางช่องเมื่อไหร่ก็เอาคนไปออกได้อะนะมันบ้านใหญ่คนละแบบ นะครับ เอาละครับวันนี้ คำว่าเลือกแบบมียุทธศาสตร์เนี่ยผู้คนเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้ว เลือกแบบมียุทธศาสตร์นะเลือกอย่างไรหลายคนก็เข้าใจกันแล้วนะครับ